รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับติดตามรับชมข่าวพร้อมกันกับรายการสยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับรายการข่าวที่จะนำเสนอข่าวสารทั่วทั้งประเทศรวบรวมไว้ที่นี่เพื่อนำเสนอต่อคุณผู้ชมให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมกันนะครับช่วงโฟกัสข่าวเด่นวันนี้คุณผู้ชมเช่นเคยมีประเด็นข่าวสารเรื่องราวความเคลื่อนไหวของเศรษฐกิจการเมืองสังคมศิลปะวัฒนธรรมประเพณีต่างๆรวมไปถึงปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับมาให้คุณผู้ชมนั้นได้ติดตามรับชมกันส่วนวันนี้จะมีประเด็นข่าวสารอะไรที่น่าสนใจบ้างนั้นไปติดตามกันเลยครับ ที่ทำการสำนักงานชุมชนสิทธิพยากรตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีโดยทางเทศบาลเมืองคูคตจัดโครงการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในสถานการณ์ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มอบถุงยางชีพแก่ประชาชนภายในงานมีนางสุภารมโลทกะนายกเทศมนตรีเมืองคูคตพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองคูคตคณะผู้บริหารสภาเทศบาลเมืองคูคตและคณะกรรมการชุมชนในพื้นที่เทศบาลเมืองคูคตเข้าร่วมงาน ด้านนางสาวณรารัตน์บุญเชิดรองนายกเทศมนตรีเมืองคูคตกล่าวว่าการจัดโครงการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในสถานการณ์ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มอบถุงยางชีพแก่ประชาชนเนื่องจากการระบาดโควิด สิบเก้า ซึ่งส่งผลกระทบต่อการประกอบอาชีพการดำเนินชีวิตประจำวันและฐานะทางเศรษฐกิจก่อให้เกิดความยากลำบากในหมู่ประชาชนที่มีรายได้น้อยหรือตกอยู่ในภาวะที่ต้องปรับรูปแบบในการดำรงชีวิตอย่างกระทันหันและส่งผลกระทบต่อการสร้างความเดือดร้อนต่อประชาชนเป็นจำนวนมากทั้งทางตรงและทางอ้อมเนื่องจากหลายธุรกิจจำเป็นต้องหยุดต้องปิดไม่สามารถเปิดได้ตามปกติซึ่งท่านสุภารมโลทกะนายกเทศมนตรีเมืองคูคตได้เล็งเห็นความสำคัญความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่เทศบาลเมืองคูคตที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโควิด สิบเก้า จึงได้มอบหมายให้มาดูแลในเรื่องการจัดซื้อถุงยางชีพให้กับประชาชนในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองคูคตลดภาระค่าใช้จ่ายของประชาชนจึงได้จัดถุงยางชีพโดยมีข้าวสารอาหารแห้งมอบให้กับประชาชนที่ลงทะเบียนกับทางเทศบาลเมืองคูคตจำนวน ห้าพัน ครอบครัวซึ่งวันนี้ทางเทศบาลเมืองคูคตก็ได้เริ่มมอบถุงยางชีพให้กับชุมชนสิทธิพยากรชุมชนพระสิทธิ์ชุมชนพร้อมศรีสามัคคีและชุมชนเย็นช่ำ
นรารัตน์บุญเชิดนะคะ รองนายกเทศมนตรีเมืองคูคตค่ะ ก็ได้รับมอบหมายจากท่านนายกให้มาดูแลเรื่องเอ่อการจัดซื้อถุงยังชีพให้กับประชาชนในเขตเทศบาลที่ได้รับผลกระทบ จาก โควิด สิบเก้า ค่ะตอนทั่วไปในเรื่องของถุงยังชีพ บางบ้านก็ขาดแคลนเรื่องอาหารเราก็ได้จัดโครงการนี้โดยให้ประชาชนที่ได้รับผลกระทบนะคะลงทะเบียนแจ้งความประสงค์มายังเทศบาลนะคะ แล้วเราก็ได้มีการประชุมคณะกรรมการให้ความช่วยเหลือนะคะก็จัดซื้อถุงยังชีพให้กับประชาชนนะคะที่ได้รับความเดือดร้อนมีประชาชนมาลงทะเบียนก็ประมาณ ห้าพัน กว่าครอบครัวนะคะวันนี้เราก็ได้เริ่มแจกที่ชุมชนสิทธิพยากรค่ะโดยมี สมาชิกสภาเทศบาลประธานสภาเทศบาลแล้วก็คณะกรรมการชุมชนนะคะได้มาช่วยเหลือในเรื่องของการแจกให้กับประชาชนค่ะ อยากจะฝากยังพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองคูคตนะคะก็ได้ช่วยเหลือดูแลซึ่งกันและกันในชุมชนนะคะบางครั้งเทศบาลก็อาจจะ ไม่ได้เข้าไปทั่วถึงนะคะก็มีอะไรก็ให้แจ้งไปที่เทศบาลโดยตรงนะคะเราก็จะได้ประสานความช่วยเหลือกันนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะเราจะสู้ไปด้วยกันนะคะมีอะไรก็แจ้งเทศบาลยินดีให้ให้ความช่วยเหลืออยู่แล้วนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันเฉลานางเฉลาทรงเรนูนะคะ ประธานชุมชนสิทธิพยากรค่ะ ขอขอบคุณท่านนายกสุธารมโลทกะนะคะ ที่มอบถุงยังชีพมาให้ในชุมชนสิทธิพยากรค่ะ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงในเราในนามชุมชนสิทธิพยากร ขอขอบพระคุณแทนลูกบ้านด้วยนะคะ ที่มีถุงยังชีพมาให้ประทังชีวิตของโควิด สองพันสิบเก้า ไปด้วยด้วยดีขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดีค่ะ นายกแดงสุภาลมได้มาจัดให้ในหมู่บ้านเราค่ะ ให้ ในช่วงโควิดนี้ค่ะ ให้อยู่สู้กันไปค่ะ แล้วก็ได้ ได้กันทุกบ้านทุก ครอบครัวเลยค่ะ ขอขอบคุณนายกแดงสุภาลมค่ะ ที่ดูแลลูกบ้านที่ดีค่ะ
ค่ะดิฉันนางชนทิชาเจเอ็มเทศเป็นรองประธานชุมชนพระสิทธิ์นะคะก็ ขอขอบพระคุณท่านนายกสุภารมณ์รัตกะที่ เอ่อไม่ทอดทิ้งแล้วก็ให้ความดูแลประชาชนในซอยพระสิทธิ์นะคะก็ขอขอบพระคุณท่านมากค่ะ
ค่ะดิฉันนางวันดีอัชราลักษณ์เป็นกรรมการกองสวัสดิการและสังคมค่ะ ขอขอบคุณท่านนายกสุภารมณ์โลทกะนายกเทศบาลเมืองคูคตท่านได้มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับประชาชนคนในชุมชนซอยพระสิทธิ์ได้มีถุงยังชีพมาแจก ในด้านติดโควิดโควิด สิบเก้า ขอขอบคุณท่านนายกและทีมงานทุกๆคนด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะที่นายกแดงระบบประกาศมาแจกสิ่งบางชีพที่ซอยพระสิทธิ์นะคะขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้เจริญเจริญสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ขอขอบคุณนายกแดงที่เอาของมาบริจาคพวกเราในชุมชนซอยพระสิทธิ์นะครับ ขอกราบขอบคุณครับ
และอาการหมอว่าอาการเป็นไงครับ
จากกรณีที่นายสมโพธปั้นประสงค์อายุ สามสิบสี่ ปี ร้องเรียนกับสื่อมวลชน ว่ามารดาชื่อนางสาวสมพรทองเกิดหลวง
แต่ก่อนหน้านี้ไม่มี
อายุ ห้าสิบหก ปี ฉีดวัคซีนป้องกันโควิดสิบเก้ายี่ห้อไฟเซอร์เมื่อวันที่
คือเรามั่นใจว่าเป็นหลังจากการฉีด
ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมา แล้วเกิดผลข้างเคียงมีอาการผิดปกติ กล้ามเนื้ออ่อนแรง ซีกขวามีอาการชาเป็นอัมพฤกษ์ไปครึ่งซีกปากเบี้ยวจนไม่สามารถพูดได้
แล้วตอนนี้การใช้ชีวิตของป้าแกเป็น
ล่าสุดวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ที่หลัง
นายสมโพธปั้นประสงค์อายุ
วันนี้ไปหาหมอเป็นไงบ้าง
สามสิบสี่ ปี ลูกชาย ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า ในช่วงเช้าที่ผ่านมาได้พามารดาไปที่โรงพยาบาล
แล้วแจ้ง
โดยได้รับแจ้งจากทางโรงพยาบาลว่าให้เขียนคำร้องเกี่ยวกับสิทธิ์ของผู้ป่วยไว้แล้วค่อยติดตามผลภายหลัง
ทางโรงพยาบาล มีเอกสารอะไรมาแสดงอะไรมา
ส่วนอาการนั้นยังคงไม่ดีขึ้น มีอาการเส้นเลือดตีบร่างกายซีกขวายังไม่สามารถใช้งานได้
ประวัติการฉีด ฉีดอะไรมาบ้างครับ ระบุว่า
ไม่สามารถพูดคุยได้ตามปกติ
เป็นไฟเซอร์
ซึ่งตนเองยังคงหวังว่ามารดาของตนเองจะยังสามารถรักษาให้หายแล้วกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ
แล้วมีบอก อาการอะไร
ทุกวันนี้ก็ไม่สามารถพูดคุยกันได้ ต้องดูแลกันอย่างใกล้ชิด ทั้งการรับประทานอาหาร รวมถึงเข้าห้องน้ำ เพราะเดินเพียง สองสาม เก้า ก็ไม่ไหวแล้ว โดยต้องติดตามดูอาการต่อไป อย่างไรก็ตามตั้งแต่วันที่มารดาได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้าแล้วมีอาการข้างเคียง
คืออาการเบื้องต้น
ก็ไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาตรวจสอบแม้กระทั่งร้องเรียนไปกับสื่อมวลชน
ครับแล้ว หลังจากที่ไปโรงพยาบาลแล้ววันนี้เขาให้ทำ
แต่ก็ยังคงเมินเฉย ราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีหน่วยงานใดเข้ามาตรวจสอบดูแลแม้แต่คนเดียว
ทำอะไรพี่ การรักษายังไงได้มั้ง
ทั้งที่ได้แจ้งไปแล้วหลายช่องทาง แต่กลับถูกทิ้ง
พูดไม่ได้เลยใช้เลยอ่ะ
ให้ครอบครัวต้องรับกรรมจากการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ซึ่งก็ไม่รู้จะไปขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานไหนอีกแล้ว
โอ้พอปล่อยร่วงเลย
สำนักงานพัฒนาพิงคนครองค์การมหาชน โดยสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ไม่เคยลืมวันแรดโลก วันที่ ยี่สิบสอง กันยายนของทุกปี ซึ่งเป็นหนึ่งในวันที่ทุกคนจะได้ร่วมกันปลุกจิตสำนึกในการอนุรักษ์แรด และตระหนักถึงการลดจำนวนของประชากรสัตว์เลือดอุ่นขนาดใหญ่ เป็นอันดับสองของโลก ก่อนที่สัตว์ชนิดนี้จะสูญพันธุ์ไปจากโลก ดังเช่นการสูญพันธุ์ของแรดในประเทศไทยนายสาธิตเจสิกทัศน์ ปฏิบัติหน้าที่แทนผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนครเปิดเผยว่าในเดือนกันยายนมีวันสำคัญที่นักอนุรักษ์และองค์กรด้านการอนุรักษ์ต่างๆ รวมทั้งเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีที่ไม่เคยลืม เช่นวันแรดโลกที่ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน ที่จะถึงนี้ เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีขอเชิญชวนชาวไทยทุกคนร่วมตระหนักถึงความสำคัญของแรดที่มีจำนวนลดลงเป็นอย่างมาก โดยในอดีตที่ผ่านมาประเทศไทยเคยมีแรดถึงสองสายพันธุ์ คือแรดชวาและแรดสุมาตราปัจจุบันได้สูญพันธุ์จากประเทศไทยไปแล้ว และไม่พบการดูแลแรดทั้งสองสายพันธุ์นี้ในสวนสัตว์ เนื่องจากจำนวนประชากรที่พบในธรรมชาติมีน้อยมาก ไม่ถึง หนึ่งร้อย ตัวเท่านั้น สำหรับเชียงใหม่ไนท์ซาฟารีมีแรดในความดูแลและการอนุรักษ์ คือแรดขาว ซึ่งเป็นแรดที่มีขนาดใหญ่ที่สุด มีน้ำหนักตัวสูงถึง สามพันห้าร้อย กิโลกรัม จำนวน สอง ตัว ชื่อว่าพี่ห่อนเพศผู้ อายุ ยี่สิบหก ปี และน้องก่อย่าเพศเมีย อายุ สิบเก้า ปี โดยได้รับการดูแลและอนุรักษ์ในส่วนแสดงซาวันนาซาฟารี เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีได้ดูแลแรดขาวมาเป็นระยะเวลากว่า สิบห้า ปี และทั้งสองตัวนี้มีความผูกพันและสนิทสนมกันกับผู้เลี้ยง และชอบให้อาบน้ำขัดตัว เป็นการสร้างความผ่อนคลายให้กับพี่ห่อนและน้องก่อย่า ที่วัดสิงห์ตำบลสามโคก อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี พลตำรวจตรีชยุทธมารยาท ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี นายสมชายร่มโพทอง กตตรจังหวัดปทุมธานี พันตำรวจเอกดุรกรสิทธิสมบูรณ์ ผู้กำกับสภ.สามโคก ได้เดินทางไปตรวจเยี่ยม ร้อยตำรวจเอกสุทินใจดี รองสารวัตรปราบปรามสภ.สามโคก ตามโครงการตรวจเยี่ยมผู้สูงอายุ ผู้พิการและผู้ป่วยติดเตียง ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ของตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี พลตำรวจตรีชยุทธได้มอบถุงยางชีพข้าวสารอาหารแห้ง หน้ากากอนามัย เจลแอลกอฮอล์ สิ่งของที่จำเป็นและเงินสด พร้อมทั้งกล่าวให้กำลังใจในการดำรงชีวิตต่อไป ต่อมาเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที พลตำรวจตรีชยุทธเดินทางไปยังวัดสิงห์ตำบลสามโคก อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี ร่วมทำกิจกรรมจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ โดยมีนายไวยพจน์เอี่ยมสะอาด นายกองค์การบริหารส่วนตำบลกระแชง เจ้าหน้าที่ตำรวจจิตอาสาของสภ.สามโคก ให้การต้อนรับและร่วมทำกิจกรรมในการทำความสะอาดและปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในวัดอย่างพร้อมเพรียงกัน ในการนี้ท่านเจ้าอาวาสวัดสิงห์ได้มอบวัสดุมงคลให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มาร่วมกิจกรรมดังกล่าวทุกนาย ที่บ้านเลขที่ สามสิบเจ็ด หมู่ที่ แปด บ้านนากุงใต้ ตำบลเขาพระนอน อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ นายสันติจตุพันธ์ นายอำเภอยางตลาด เป็นประธานในพิธีมอบบ้านให้กับผู้ยากไร้ โดยมีนายดานุพงษ์ภูตรี นายกเทศมนตรี ตำบลเขาพระนอน นายวัฒนาแสนตรี กำนันตำบลเขาพระนอน พร้อมด้วยผู้ใหญ่บ้าน ข้าราชการ ผู้นำชุมชน ชาวบ้าน อสม ร่วมพิธี ทุกคนที่ร่วมพิธีต่างปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัด ทั้งจำกัดจำนวนคน ตรวจวัดอุณหภูมิ รักษาระยะห่าง สวมหน้ากากอนามัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นายสันติจตุพันธ์ นายอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์กล่าวว่า ตามที่ทางเทศบาลตำบลเขาพระนอน ร่วมกับกำนันผู้ใหญ่บ้าน ชาวบ้าน และอสม ได้ร่วมกันบริจาคทุนทรัพย์ เพื่อดำเนินการก่อสร้างที่พักอาศัยให้กับครอบครัวผู้ยากไร้ โดยเฉพาะครอบครัวผู้ที่หายป่วยจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นั้น เป็นการช่วยเหลือแบ่งปัน เอื้ออาทรให้แก่กันและกัน ตามแนวทางโครงการกาฬสินธุ์ Happiness Model คนกาฬสินธุ์ไม่ทอดทิ้งใครไว้ข้างหลังของผู้ว่าราชการจังหวัดทั้งนี้เพื่อเป็นการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้กับประชาชน โดยสร้างบ้านได้อยู่อาศัย และสร้างขวัญกำลังใจ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนผู้ยากไร้ ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ด้านนายวัฒนาแสนปลีกำนันตำบลเขาพระนอนกล่าวว่า บ้านที่ทำพิธีมอบในวันนี้เป็นครอบครัวของนายถวันสมคะเน อายุ หกสิบ ปี และสมาชิกในครอบครัวรวม หก คน เดิมไปทำงานในพื้นที่จังหวัดเสี่ยงและติดเชื้อโควิด สิบเก้า จึงขอเดินทางกลับมารักษาตัวที่โรงพยาบาลสนาม สวนธรรมโชติปัญญาราม วันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบสี่ จนกระทั่งหายดี แต่ครอบครัวนายถวันไม่มีที่อยู่อาศัย จึงได้ประสานกับทางเทศบาลตำบลเขาพระนอน และผู้ใหญ่ในหมู่บ้านทุกคน ในตำบลเขาพระนอน หาแนวทางในการให้ความช่วยเหลือครอบครัวนี้ขณะที่นายดนุพงษ์ภูตรีนายกเทศมนตรีตำบลเขาพระนอนกล่าวว่าทางนี้ได้ร่วมกับพระครูปริยัติธรรมนุโยกเจ้าอาวาสวัดวารีราชหนองกุงกำนันผู้ใหญ่บ้านและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านพุทธรักษาพร้อมชาวบ้านอสมมีมติร่วมแรงร่วมใจการบริจาคเงินก่อสร้างบ้านให้ครอบครัวนายถวันซึ่งใช้พื้นที่ของญาตินายถวันโดยเป็นบ้านชั้นเดียวพร้อมติดตั้งระบบสาธารณูปโภคประปาไฟฟ้ารวมยอดบริจาค สามหมื่นห้าพัน บาทเริ่มก่อสร้างวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วเสร็จวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กำหนดพิธีส่งมอบบ้านในวันนี้
เนื่องจากครอบครัวของคุณตาถวัลย์ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด นะครับ ซึ่งเดิมก็ทำงานอยู่ที่กรุงเทพมหานคร นะครับ หลังจากที่ได้รับผลกระทบนะครับ ครอบครัวติด ติดเชื้อนะครับ ส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ประสงค์จะเดินทางกลับบ้าน ก็ได้ประสานไปยังเทศบาลตำบลเขาพระนอนนะครับ ผ่าน กอง สวัสดิการสังคมเทศบาลตำบลเขาพระนอนและกองสาธารณสุขพร้อมด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่เทศบาลตำบลเขาพระนอน ท่านนายกก็ได้นัดประชุมประชาคมเพื่อ หาแนวทางแก้ไขปัญหา ซึ่งมติของผู้นำท้องที่ท้องถิ่นก็มีมติให้ ดำเนินการขอรับบริจาค เพื่อก่อสร้างบ้านเรือนให้แก่คุณตาถวัลย์
ทีนี้นะครับมาอยู่ที่บ้านก็ไม่มีบ้านอยู่นะครับ ก็ได้รับ การสนับสนุนนะครับจากท่านกำนันนะครับ ทางเทศบาลนะครับ ทางผู้นำชุมชนนะครับ แล้วก็โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนะครับอสมทุกท่านนะครับ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ออกเงินนะครับ เก็บรวบรวมเงินครับทุนครับเพื่อจะสร้างบ้านนะครับให้กับนายถวัลย์นะครับ เพื่อคืนความสุขให้กับครอบครัวนายถวัลย์นะครับ แล้วก็ ให้เด็กๆนะครับมีบ้านอยู่นะครับ
ขอบคุณครับ ท่านนายกเทศบาลตำบลเขาพระนอนและ กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนทุกท่านที่ให้โอกาสผมมีบ้านอยู่ ผมภูมิใจมากครับที่มอบสิ่งดีๆให้ผม และผมจะไม่ลืม พระคุณของพวกท่านเลยครับ
วัดเลียบสงขลาถนนไซบุรีเขตเทศบาลนครสงขลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาเขียนป้ายติดที่กำแพงมุมวัดจุดเดิมบอกข่าวประชาสัมพันธ์เชิญชวนประชาชนให้ญาติโยมอุบาสกอุบาสิกาเข้าวัด ยี่สิบสอง กันยายนบังกุลโปย่าตายาย เก้านาฬิกาในวันพรุ่งนี้เนื่องในวันศาสตร์เดือนสิบบุญแรกซึ่งพระครูนพกิจโกศลเจ้าอาวาสวัดเลียบสงขลาจัดขึ้น โดยให้นำโกศบรรจุอัฐิบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วมาร่วมพิธีบังสกุลในวันศาสตร์เดือนสิบบุญแรกในวันพรุ่งนี้เนื่องจากในปีนี้จากสถานการณ์การระบาดโควิด สิบเก้า รอบใหม่ที่กระจายไปทั่วประเทศจึงมีมาตรการเข้มงวดในการจัดเทศกาลทำบุญวันศาสตร์เดือนสิบในปีนี้ไม่เหมือนกับทุกปีที่ผ่านมามีข้อกำหนดจากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดสงขลาที่ทางวัดและประชาชนจะต้องปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัดเพื่อป้องกันการระบาดโควิด สิบเก้า และห้ามมีกิจกรรมชิงเปรตหลังจากเสร็จสิ้นพิธีให้งดการนั่งรับประทานอาหารร่วมกันและเดินทางกลับบ้านทันที โดยพิธีบังสกุลปู่ย่าตายายและบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วทางวัดจะจัดแบบเรียบง่ายทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยเมื่อเข้ามาภายในวัดนำโกศบรรจุอัฐิบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วรวมทั้งผู้ใดไม่ได้นำอัฐิมาก็สามารถเขียนชื่อนามสกุลผู้ที่ล่วงลับไปแล้วใส่กระดาษแล้วนำใส่ลงไปในขันเงินขนาดใหญ่เพื่อทำพิธีบังสกุลไปพร้อมกันด้วยพระครูนพกิจโกศลเจ้าอาวาสวัดเลียบสงขลาจึงขอเชิญชวนญาติโยมอุบาสกอุบาสิกานำโกศบรรจุอัฐิบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วมาร่วมพิธีบังสกุลในวันศาสตร์เดือนสิบบุญแรกในวันพรุ่งนี้ด้วย ที่โรงเรียนเมืองพัทยาสองนายมาโนชหนองใหญ่รองนายกเมืองพัทยาพร้อมด้วยนายวรพจน์พงษ์พาลีผู้ช่วยเลขานุการและคณะทำงานเจ้าหน้าที่สาธารณสุขเมืองพัทยาแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่อสมได้ร่วมกันออกหน่วยเชิงรุกฉีดวัคซีนซิโนแวคเข็มแรกให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่และประชาชนแฝงจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อย โดสโดยรองนายกเมืองพัทยาได้กล่าวว่าการลงพื้นที่ฉีดวัคซีนในวันนี้เป็นสูตรฉีดวัคซีนไข้ซึ่งเข็มแรกจะเป็นซิโนแวคและเข็มต่อไปจะเป็นการฉีดแอสตราเซเนกาเป็นการเก็บตกสำหรับผู้ที่รอวัคซีนทางเลือกและยังไม่ได้ฉีดและเป็นการเตรียมความพร้อมหากจะต้องมีการเปิดเมืองหนึ่งตุลาคมนี้และในวันพรุ่งนี้ก็จะมีการฉีดวัคซีนเข็มที่สองอย่างต่อเนื่องสำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งไปแล้วเมื่อสองเดือนก่อนทางเมืองพัทยาได้ฝากถึงพี่น้องประชาชนที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนใดๆเลยขอให้แสดงตนต่อเจ้าหน้าที่หรือประสานไปยังชุมชนที่อาศัยอยู่เพื่อเป็นการป้องกันการรับเชื้อและการระบาดของโควิด สิบเก้า นางอังคณาชิตะติติรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดลงไปที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจและมอบแนวทางในการดำเนินงานแก่เจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติงานประจำศูนย์พักคอยตำบลพุกลางอำเภอพระพุทธบาทพร้อมทั้งมอบเครื่องใช้และสิ่งของจำเป็นหน้ากากอนามัยเจลแอลกอฮอล์ล้างมือและส่วนราชการได้นำสิ่งของเครื่องใช้ไปมอบสมทบให้อีกจำนวนหนึ่งโดยมีนายปรัชญาเปปะตังนายอำเภอพระพุทธบาทรายงานการปฏิบัติงานศูนย์พักคอยวัดหนองคนทีได้รับความอนุเคราะห์จากเจ้าอาวาสวัดหนองคนทีให้ใช้พื้นที่ในสวนศาลาอเนกประสงค์เป็นที่พักแก่ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มีการจัดตั้งคณะกรรมการประจำศูนย์ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลพุกลางปลัดอำเภอพระพุทธบาทโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลผู้ใหญ่บ้านกำนันอสม อปพล เจ้าหน้าที่ตำรวจและภาคประชาชน ดูแลรักษาผู้ที่ติดเชื้อตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ศูนย์พักคอยหนองคนที มีเตียงสนามรองรับผู้ป่วยได้สูงสุด ห้าสิบ เตียง ปัจจุบันมีผู้ป่วยเข้ารับการรักษาจำนวน สามสิบสี่ ราย มียอดสะสมตั้งแต่เปิดศูนย์จำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ราย ที่วัดห้วยพุก ตำบลห้วยพุก อำเภอดงเจริญ จังหวัดพิจิตร สสภูดิต อินสุวรรณ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพิจิตรเขตสอง พรรคพลังประชารัฐ พร้อมทีมงาน ได้เข้าเยี่ยมให้กำลังใจ พร้อมมอบถุงปันน้ำใจให้กับประชาชนที่ประสบอุทกภัย เพื่อบรรเทาปัญหาความเดือดร้อน จากสถานการณ์น้ำท่วมบ้านเรือน ในชุมชนตำบลห้วยพุก อำเภอดงเจริญ จังหวัดพิจิตร กว่า สองร้อย หลังคาเรือน โดยมีนายสิทธิพันธ์บุตรศรี นายอำเภอดงเจริญ นายอัครชัยน้อยจันทร์ กำนันตำบลห้วยพุก พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและผู้นำพื้นที่ได้ร่วมกันมอบถุงปันน้ำใจให้กับประชาชนที่ได้รับผลกระทบในครั้งนี้ นอกจากนี้ท่านสสภูดิตอินสุวรรณยังได้ร่วมพูดคุยกับนายอำเภอดงเจริญและผู้นำเพื่อหาแนวทางในการแก้ไขและป้องกันปัญหาไม่ให้เกิดน้ำท่วมบ้านเรือนของประชาชนในอนาคตต่อไป นี่เป็นคลิปภาพเหตุการณ์ขณะที่ดาบตำรวจพิชิตเพชรมาก ตำรวจสายตรวจรถยนต์ของสถานีตำรวจภูธรจะนะที่มีความสามารถพิเศษในการจับงูด้วยมือเปล่า โดยไม่ต้องใช้เครื่องมือใดๆเลย เป็นความสามารถพิเศษเฉพาะตัว หลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุขอความช่วยเหลือทางโทรศัพท์ หนึ่งเก้าหนึ่ง ว่ามีงูจงอางขนาดใหญ่เลื้อยเข้ามาในร้านค้าปั๊มน้ำมันเชล ในอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา ทางศูนย์วิทยุสภ.จะนะได้วิทยุเรียกรถสายตรวจรถยนต์ ซึ่งมีดาบตำรวจพิชิตเพชรมากอยู่ในชุดสายตรวจรถคันนี้ ให้เดินทางไปตรวจสอบที่ร้านค้าบริเวณปั๊มเชล และให้ทำการช่วยเหลือเป็นการเร่งด่วน เนื่องจากงูจงอางนั้นมีขนาดใหญ่เข้าไปอยู่ในร้าน เกรงว่าจะเป็นอันตรายกับพี่น้องประชาชน โดยขอให้เดินทางไปช่วยจับงูที่เกิดเหตุอย่างรีบด่วนด้วย หลังจากรับแจ้งชุดสายตรวจรถยนต์สภ.จะนะจึงรีบเดินทางไปยังที่เกิดเหตุทันที ซึ่งพบกับเจ้าของร้านค้าในปั๊มน้ำมันเชล เข้าไปภายในร้านค้า ชี้จุดที่งูจงอางเลื้อยเข้าไปหลบซ่อนตัวอยู่ ซึ่งเป็นลังกาแฟกระป๋องเบอร์ดี้ และมีกระป๋องกาแฟวางเรียงรายอยู่ในพื้นที่ งูจงอางเข้าไปแอบซ่อนตัวอยู่บริเวณนั้น ดาบตำรวจพิชิต มือปราบอสรพิษ และเพื่อนก็ขยับลังค้นหา เพื่อที่จะหาตัวงูจงอาง เมื่อหัวงูจงอางโผล่พ้นจากลังกระดาษออกมา ก็ใช้มือเปล่าๆ อาศัยความชำนาญตะครุบที่หัวงูจงอางไว้ได้ แล้วดึงตัวงูออกมา ซึ่งใครเห็นก็ตกใจ เพราะเป็นงูจงอางที่มีขนาดใหญ่และยาวกว่า สาม เมตร หลังจากนั้นชุดสายตรวจก็นำใส่ถุงปุ๋ยที่เตรียมมานำงูจงอางใส่ถุงปุ๋ย ผูกปากถุงให้แน่น แล้วนำปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป ครับและทั้งหมดนี่คือข่าวสารที่น่าสนใจนะครับที่ทางรายการสยามโฟกัสไทม์ TV online รวมถึงทีมข่าวของเรา ลงพื้นที่ทำข่าวสารต่างๆเพื่อหยิบยกขึ้นมานำเสนอต่อคุณผู้ชมนะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการสยามโฟกัสไทม์ TV online ได้เป็นประจำแบบนี้ทุกวันผ่านทางสี่ช่องทางหลักด้วยกันช่องทางแรกทางเว็บไซต์สยามโฟกัสไทม์ TV online ช่องทางที่สองทางแฟนเพจ Facebook สยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับช่องทางที่สามทาง Facebook สยามโฟกัสไทม์ TV online และช่องทางที่สี่ทาง YouTube สยามโฟกัสไทม์ TV online นะครับฝากคุณผู้ชมไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราในการที่จะนำเสนอข่าวสารดีๆให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ